สุขีมันเสมอมันเครือใหม่ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้ใหญ่มี สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สู่ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชิตเมืองอาจ ชาแนล นะครับพี่น้องมื้อนี้ผมก็สิพาพี่น้องมาเลาะตลาดเช้าครับพี่น้อง ตลาดเช้า ตลาดสมพรครับซอยธนสิทธิ์ครับพี่น้องบางพลีนะครับพี่น้อง ไปกันเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องเดินกับเดินครับยางเขามากับร้านขายไก่ครับพี่น้อง ร้านขายไก่ครับพี่น้องมีหลายอย่างครับพี่น้อง
เริ่มเลยจ้ารถเจ็ดสิบบาทจ้า
มีตีนมีน่องมีหยังสี่อย่างครับพี่น้องร้านนี้เป็นร้านขายหมูครับพี่น้องขายหมูหมูโอ้หมูหลายครับพี่น้องที่สวยงามครับพี่น้องเนื้อหมูมันมาซี่โครงก็มีครับพี่ซี่โครงครับพี่น้องหมูสับเครื่องในก็มีครับหัวหมูก็มีครับพี่น้องหัวหมูหัวหมูเครื่องในครับพี่น้องไปต่อครับพี่น้องข้างผักนี่ก็มีขายผักครับพี่น้องขายผักมีบักพริกบักเขือบักแตงบักทุกอย่างครับพี่น้องตรงนี้ครับครับขายผักครับพี่น้องเป็นตลาดเช้าครับพี่น้องเปิดทุกมื้อเลยครับพี่น้องตลาดเช้าตลาดสมพรครับพี่น้องส่วนมากก็สิร้านขายหมูหลายๆครับพี่น้องหมูครับร้านขายหมูครับพี่น้องร้านขายหมูขายไก่ครับพี่น้องหลายครับพี่น้อง
อายุไม่ถึง
เครื่องในไก่ครับพี่น้องเครื่องในไก่กันส่วนมากก็คือขายหมูขายไก่ครับพี่น้องหลายครับ ตลาดนี้ก็ตลาดใหญ่ครับครับนี่ครับตลาดใหญ่ตลาดสมพรครับซอยธนสิทธิ์ครับพี่น้องอำเภอบางพลีครับปลาทูก็มีครับยี่สิบบาทสองตัวครับหลายไส้ครับพี่น้อง มีผักมีไก่มีเนื้อ เนื้อหมูครับหลายครับพี่น้อง ครับพี่น้องย่างมาพ้อร้านขายเนื้อครับพี่น้องขายเนื้อ เลือดคือสดครับพี่น้องเลือด เนื้อ สดๆครับพี่น้องเนื้อแดงๆครับพี่น้องนี่ครับ ส่วนมากจะเป็นร้านขาย หมูหลายครับพี่น้อง ตลาด ตลาด สมสมาพรครับพี่น้อง อยู่ซอยธนสิทธิ์ครับ อำเภอบางพลีครับ นี่ครับร้านขายหมูครับ งามครับพี่น้องหมู เครื่องในครับพี่น้องเครื่องใน ไปต่อเลยครับพี่น้องไปต่อเลย ครับพี่น้องมาพ้อร้านขายปลาครับพี่น้องขายปลาปลาดุก
เอาปลาอะไร
ปลาดุกตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง
เอาว่าไล่ไปไล่ไปไปนี่
ทำคลิปครับพี่น้อง ถ่ายคลิปครับ ปลานิลครับพี่น้องปลานิล ครับพี่น้อง ขายกบครับกบตรงนี้ครับพี่น้องกบถึงกำลังสับครับ ต้องการเป็นโตก็ได้ครับเป็นเป็นหรือว่าเป็นเป็นชิ้นก็มีครับเป็นสับสับสับแล้วครับพี่น้อง นกก็มีครับพี่น้องหนูป่านี่ครับ ขายแบบ ปลาซิวปลาละคอครับพี่น้อง อืม เห็ดครับเป็นเห็ดบดครับพี่น้อง อืมอาหารทะเลก็มีครับพี่น้องปลาหมึก มีปลาหมึกมี กุ้งครับพี่น้องกุ้งเป็น มันมีกุ้ง ไปต่อแล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้องปลานิ่นครับพี่น้องปลานิ่นปลา ทับทิมครับพี่น้อง ปลาดุกแบบหั่นก็ก็ก็มีครับพี่น้องเอาไปต้มไป อ่อมได้เลยครับพี่น้อง มีปลาจระเม็ดมีปลา หลายอย่างครับพี่น้อง
เอาอะไรดีจ๊ะ ลูกนิลตะเพียนช่อน เอ้าลืมให้พี่พานตะเพียนไป
ต่อเลยครับพี่น้อง ส่วนมากสิมีตลาดร้านขายหมูหลายครับพี่น้องขายหมูนั่น ตลาดสมาพร ซอยธนาสิทธิ์ครับพี่น้องอำเภอ บางพลีครับ ตลาดเช้าครับมีทุกมื้อครับ ส่วนมากมีแต่ร้านขายหมูครับพี่น้องหลาย นี่สิเป็นพืช โอ้ ผักก็มีครับพี่น้องผัก ส่วนนี้มีส่วนผักครับพี่น้อง พี่น้อง ครับพี่น้องเป็นเป็นกำลังใจให้ชิดเมืองอาจ ชาแนล ได้เด้อครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับพี่น้อง วันนี้ผมมาพี่น้องมา เดินเลาะตลาด สมาพรครับพี่น้อง ซอยธนาสิทธิ์ อำเภอบางพลีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันครับพี่น้อง สวัสดีครับ